ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการสร้างแผ่นพับนะคะในขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปปรับ ขนาด การวางแนวของกระดาษก่อนนะคะ เราก็เลือกหาเป็นแนวนอนนะคะ เราก็เลือกเป็นแนวนอน เห็นไหมคะเราจะได้กระดาษเป็นแนวนอนออกมาแบบนี้นะคะค่ะในขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราไปที่ เค้าโครงหน้ากระดาษเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็ไปเลือกที่คอลัมน์นะคะ คอลัมน์เนี่ยแล้วแต่ว่า เราต้องการจะให้เป็นกี่คอลัมน์นะคะตัวอย่างเช่น2คอลัมน์ ตัวอย่างเช่น2คอลัมน์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้อาจารย์จะเอาไม้บรรทัดออกมาก่อนนะคะเนี่ยค่ะ2คอลัมน์ก็จะถูกแบ่งไว้แบบนี้มันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ก็อย่างเช่นเราพิมพ์ไปเลยนะคะ เราพิมพ์ไปมันจะติด เห็นไหมคะมันจะถูกแบ่งเป็นคอลัมน์คอลัมน์ไว้ ตัวอย่างเช่น คอลัมน์นี้เราพิมพ์หมดแล้ว อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่าง สมมติว่าอาจารย์ พิมพ์เนื้อหาไป สมมติว่าอาจารย์พิมพ์เนื้อหาไปหมดแล้วเห็นไหมคะว่าถ้ามันหมด บรรทัดปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นคอลัมน์ใหม่ทันทีอันนี้ในลักษณะการทำแผ่นพับ แบบ2คอลัมน์นะคะถ้าแบบ3คอลัมน์จะทำยังไงแบบ3คอลัมน์นะคะก็ เหมือนเดิมค่ะแบบ3คอลัมน์ก็ไปที่ เค้าโครงหน้ากระดาษนะคะเลือกเป็นแนวนอนก่อน แบบ3คอลัมน์ก็จะถูกแบ่งเป็น3คอลัมน์แบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็สามารถที่จะใส่เนื้อหาเข้าไปนะคะอันนี้อาจารย์ขอยกตัวอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ3คอลัมน์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอหมดอันนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นอันนี้ในลักษณะ ของคอลัมน์ที่2นะคะ การแบ่งคอลัมน์3ลักษณะแบบนี้3คอลัมน์แบบนี้นะคะเราจะใช้ในกรณีที่เราทำโบรชัวร์แผ่นพับประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะก็จะใช้ถ้าขึ้นหน้าใหม่มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเลยคอลัมน์ก็จะยังถูกแบ่งอยู่เหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะแล้วแต่ว่า เราจะใส่เนื้อหาแบบไหนนะคะทีนี้ว่าเราสามารถที่จะใส่สีของหน้าก็ได้นะคะเราก็ไปหา เนี่ยค่ะสีของหน้า เราเป็นสีเพิ่มเติมถ้าเราอยากมี background สวยๆนะคะเนี่ยค่ะเราก็ใส่สีเข้าไปหรือว่าเราจะเพิ่มกรอบเอกสารไปสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเพิ่มกรอบเอกสารไป หรือว่าจะใส่ลายน้ำก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะตกแต่ง แล้วก็สร้างแผ่นพับได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือในลักษณะเบื้องต้นของการสร้างแผ่นพับนะคะ สวัสดีค่ะ